Chilling Sunday ขยี้อารมณ์เข้มข้นฉบับ รักสามเส้า ผ่านเพลง คิดดีไม่ได้ ซิงเกิลที่ 2 จากอัลบั้ม Across หลังจากเปิดตัวซิงเกิลแรกจากอัลบั้ม Across กับเพลง ได้อยู่ทุกช่วงเวลาแต่ไม่ได้อยู่ในหัวใจ เปิดตัวให้แฟนเพลงได้เห็นสีสันดนตรีในแบบ Mood and Tone ใหม่ของศิลปินสองคู่หูวง Chilling Sunday บอยกรกฎแก้วพระคงคาและปาล์มอาทิชา สว่างไสวจนเพลงมาแรงมียอดชม MV ทะลุล้านวิว แถมวงยังขอตอกย้ำกระแสความแรงครั้งนี้ด้วย Live Session ที่ฮิตติดเทรนด์อีกด้วย มาคราวนี้กับซิงเกิลที่ 2 คิดดีไม่ได้ เพลงช้าแนวอกหักที่ค่อยๆ ไต่ระดับรสชาติความเข้มข้นในเนื้อหาเพลงสำหรับคอนเซปต์เพลง คิดดีไม่ได้โปรดิวเซอร์แม็กซ์รัน อยากทำให้คนฟังได้เห็นสีสันใหม่ๆของ Chilling Sunday ซึ่งใน part ของเพลงนี้จะผสมผสานระหว่างสิ่งที่คนชื่นชอบในความเป็นวงที่ร้องเพลงช้าเพราะจากเพลงแรกในอัลบั้มนี้เราก็ค่อยๆไล่ระดับความเข้มข้นมาและก็เติมสีใหม่ๆใน part ของดนตรี ในส่วน part ดนตรีเพลงนี้เราเพิ่มไว้ดนตรีสไตล์ soul เจือเข้ามาให้เพลงมีความหนักแน่นขึ้น มี groove ที่มีลีลาเล่นกับจังหวะ feeling ของอารมณ์เพลงในแต่ละท่อนทำให้เพลงมีมิติเสริมความรู้สึกเนื้อหาเพลงในท่อนนั้นๆมากยิ่งขึ้นด้วย บวกกับเสียงร้องใสๆเพราะไม้ยมกของปาล์มที่เพลงนี้เราดีไซน์การร้องแบบไม่ซ้ำกันเพื่อให้อารมณ์การร้องและดนตรีได้ไต่ระดับความรู้สึกขึ้นไปได้อย่างด้วยกันอย่างกลมกลืนเพื่อให้คนฟังได้รู้สึกถึงอารมณ์ของความเสียใจได้ออกมาอย่างที่สุดเนื้อหาเพลงก็จะเข้มข้นมากขึ้นโดยจะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่สับสนทำทุกอย่างตามอารมณ์และความรู้สึกตัวเอง โดยที่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบใดๆ เปรียบเสมือนคนสามคนอยู่ในบาร์เดียวกันแต่ดื่มค็อกเทลคนละเมนู รสชาติและบรรยากาศของค่ำคืนนั้นก็แตกต่างกันออกไปตามอารมณ์และความรู้สึกเช่นกัน ซึ่งครั้งนี้ปาล์มก็ถ่ายทอดเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอด้วยตัวเอง ส่วนบอยก็มีโอกาสได้เล่นโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าซึ่งคนส่วนใหญ่จะมองบอยว่าจับกีตาร์อะคูสติกซะส่วนใหญ่จากงานเพลงที่ผ่านมาเพลงนี้จะทำให้แฟนๆได้เห็นบทบาทใหม่ที่เพิ่มขึ้นจากวง Chilling Sunday อีกด้วยงานนี้ปาล์มและบอยกล่าวเพิ่มเติมว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงแนวอกหักอีกแล้วตามแบบที่วงเราถนัดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้า ความสัมพันธ์ที่เรามีแฟนอยู่แล้วแต่แฟนเรายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่แล้วเราก็ดันไปรับรู้เรื่องนี้ค่ะชอบเพลงนี้ตั้งแต่ฟัง demo เลยเพลงค่อนข้างที่จะมีสีและภาษาใหม่เพิ่มขึ้นในเพลงของเราแต่ก็ไม่ได้ทิ้งสไตล์ความเป็น Chilling Sunday ออกไปส่วนของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอก็สนุกดี light sync ค่อนข้างเยอะถ่ายหลายมุมแต่ทีมงานก็ช่วยเราเต็มที่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะอยากให้แฟนๆติดตามชมและเป็นกำลังใจให้เพลงใหม่คิดดีไม่ได้ของเราทั้งสองคนด้วยนะคะ